มันจะหอมฉุยได้ บ้าหรือเปล่า
The foam soak your mouth. You saw thinking you so gonna die? I'll be giving better reason to foam soak your mouth. You're done with the earth.
Regeneration.
Now I be using them sharp pointed
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
Be going home now?
ระวัง
What? What be a real poison? If I gotta.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
This do that. I'll be giving better reason to foam soak your mouth.
ระวัง
You are thinking you so gonna die? I'll be giving better reason to foam soak your mouth. Now I be using them sharp pointed
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
What be a real poison? Be going home now?
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Be going home now? I'll be giving better reason to foam soak your mouth. Now I be using them sharp.
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้ว
It's time to bring on the bad voodoo.
เหรอ
I'll be giving better reason to foam soak your mouth. Make me. Now I be using them shit. Going home now? You so thinking you so gonna die?
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Now I be using them sharp point. Be going home now?
แม่มันจะหอมฉุย
เด็กๆไป
You so thinking you so gonna die?
น้อง
I gotta.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
What be a real poison? It's do that.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอ้ลิงจ๋อ
เอ็งอย่ามาทำซ่า
Make me be given better reason to foam soak your mouth. You so thinking you so gonna die? You're done with the What be a real poison?
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เด็กๆไปน้องรู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
This place be giving me the creep.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
What? Now I be using them sharp
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้ไม่รู้จัก
If I gonna
ตบกูยังลูก
do this, do that. Now I be using them sharp pointed thing. What be a real poison?
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูกเด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Do this, do that. What be a real poison?
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Make me.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
You're done with the earth. You so thinking you so gonna die? If I gonna.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้บ้าหรือเปล่าฮะ
เด็กๆไปน้อง โอ้ไม่รู้จัก
Make me. You going home now? You're done with the earth.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำ แล้ว
Do this, do that.
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูกไม่รู้จัก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนี่บ้าหรือเปล่า
ตบกูยังลูก
ฮะ
Dig two graves.
What? I'll be giving you a reason to come shut your mouth.
แหมมันจะ หอมฉุย
You so thinking you so gonna die? You're done with the earth. You going home now?
ที่บอกตรงๆที่มันทางของพี่
What?
เด็กๆไปโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Make me.
แบบเนี้ย
Do this.
นี่บ้าหรือเปล่า
แทงให้มิดเลย
ฮะ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงที่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูกเด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Home now? It's time to bring on the bad voodoo. Do this, do that.
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Get a reason.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Now I be using
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูกไม่รู้จักมึงไปตายให้
โอ้เด็กๆไปน้อง
Now I be using them sharp pointed.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
นี่บ้าหรือเปล่าฮะโอ้ไม่รู้จัก
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกันไม่ขนามือพี่เลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
ทีหลังโอ้ไม่รู้จัก
ขยี้
ตบกูยังลูก
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
Freely. This cannot be. My freedom was so close.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด